กัดงู งูงูงู
โอ้ของจริงด้วยเนี่ยโอ้
นี่ไงสุกัส สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการ ซูกัส แฟมิลี่ค่ะ นี่วันนี้นะคะวันหยุดคุณแม่พาน้องสุกัสมาที่ซาฟารีเวิลด์นะคะ เราจะมาเที่ยวสวนสัตว์กันแล้วก็ทำอะไรกันคุณพ่อ
ไปดูปลาโลมาด้วยแล้วก็ล่องแก่งนะ
นี่เราจะมีให้น้องสุกัสดูกันนะคะล่องแก่งจะมีสัตว์ต่างๆและให้น้องสุกัสตื่นเต้นบ้างนะคะเดี๋ยวพี่ต้องติดตามดูด้วยนะคะ
พร้อมยัง
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว พร้อมยัง
ไปกันเลยทางไหนทางไหนชี้ชี้ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะไปกันเลยไป นี่นะคะเข้ามาปูเราก็เจอพี่นกแก้วนะคะพี่ๆนกแก้วใหญ่มากนะคะ
สีหลายตัวหลายสีเลยนะ
โอ้น้องสกัดกำลังดูอยู่นะคะ
โอ้โหกำลังเพ่งนะว่าตัวไหน
เอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี
ตัวไหนน่ากินลูกนะ
<laughs> ดู
โอ้เขย่าเลยเขย่าเลยพี่นกแก้วนะครับโอ้โห แล้วก็
กำลังจะเข้าไปที่ร่องแก่นนะคะพี่ๆนี่ไงเป็นแบบนี้บอกคุณพ่อ
ใช่ว้าวดูสิน่าตื่นเต้นมากเลย
น้องซูกัสจะไม่รู้นะคะว่ายังเจออะไรมาบ้างนะคะคุณแม่ก็จะเซอร์ไพรส์น้องซูกัสตอนไปเจอเลยนะคะพี่ๆจะไม่บอกน้องนะความลับค่ะความลับ
เดินครับอุ้ยน้องสุกัสดูสิมีคนพายเรือด้วย
นี่ คุณพ่อฝั่งหนูมีเนี่ยนะที่ปัดเนี่ย
โอ้ดูดิพี่มากพระโขนงนะเนี่ยดูสิ โอ้น่ากลัว
ใช่ละ
เนี่ยพี่มากไอ้จุกนั่นน่ะไอ้แดงน่ะดูดิ
พ่อ
มีการ
คุณแม่มันใช่คนจริงหรือเปล่าคะ
ดูดิมีการเอียงมองอย่างเลยนะ
คุณแม่คนจริงหรือเปล่าคะนั่นน่ะ
มองแบบเพ่งมากอะทำไมคนไม่ขยับเลยลูก
งั้นแม่ไม่เอาแล้วน้องกลัว
เฮ้ยเพ่งแบบว่าทำไมไม่ขยับเลยอะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าจะถึงแล้ว
ใช่เราจะถึงแล้วนะคะ
ต้องแก่งเฮ้ย น้องสุกัส ฮิปโป
ฮิปโปอ้าปากนะ
โอ้เนี่ย น้องสุกัสดูฮิปโปนะเร็วเร็วโอ้ใหญ่มากเลยดูเขี้ยวดิ โอ้โห กลัวแล้วก็มาใกล้ชิดขนาดนี้นะกลัว
ทำไมเอียงอย่างนั้นนะลูก
เอียงอย่างนี้เลยอะ
เอียงทำไม
นี่คือใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยนะคุณพ่ออ้าปากไงฮิปโปอ้าปากไง ฮิปโปอ้าปากดิฮิปโปอ้าปาก
กลัวครับกลัวฮิปโป
เดี๋ยวกลัวแล้วไม่เอาลูกไม่เอาเนาะอาปากก่อน อ๋ออาป
มีหลายตัว
อ๋อมีตอนนี้นะคะคุณแม่พาน้องสุกัสมาที่ริเวอร์ซาฟารีแล้วนะคะนี่เราจะไปล่องแก่นกันนะแต่ว่าหน้าทางเข้าก็น่ากลัวนะคุณพ่อมันเป็น
าก
เป็นแนวชนเผ่านะ
ใช่ คุณพ่อดูหน้าน้องสุกัส
เวอร์ เป็นนกยักษ์นะ
มันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์น้องซูกัสอีกเยอะนะคะคุณพ่อนี่คือครั้งแรกเลยของซูกัสเลยนะคะ
น้องจะล่องแก่งนะครับนี่
มาเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่า
ครับตรงนี้เลยนะครับเอาตั๋วมาเช็คก่อนนะครับ
ค่ะ ถ้าดูทางเข้านะคะพี่ๆนี่ค่ะเข้าป่าอเมซอนแบบว่าโซนเขานะคะ
ใช่มีเต่าน่ากลัวมากนะ
เอาจริงๆคุณแม่ก็กลัวนะคะคุณพ่อถ้ามาคนเดียว
น้องสกัดตื่นเต้นเลยนะดูหน้าเวอร์เลย หน้าเวอร์ตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะ
ครั้งแรกจริงๆนะคะที่พามา
ว้าว โอ้ดูข้างในสิ
เป็นเมืองโบราณเลยนะคะมีควายมีไฟด้วยนะเหมือนบูชายันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
แดงอ่ะ คนป่าเหมือนคนป่าเหมือนคนป่า
ใช่
มีรูปแกะสลักหน้าคนด้วยน่ากลัวจังดูดิ ตาวเพลงก็ตื่นเต้นนะ
ไปคุณยาย
เข้าเลยเข้าเลย โอ้โหดูดิธรรมชาติมากสดชื่น
โอ้โห มีน้ำตกด้วยน้องสุกัสดูสิ พอคุณพ่อน้ำตกนี้ที่บ้านเรามีไหมตรงข้างขา
มีส้มตำด้วยนะ
ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อมุกเก่าแล้ว
โอ้ นี่ไงท่าเรือถึงท่าเรือแล้วนะ
ใช่ท่าเรือล่องค่ะ
เรือนะ
เราจะขึ้นเรือกันดีกว่าค่ะคุณพ่อ
โอ้เราจะขึ้นเรือนะครับตอนนี้ โอ้ดูสิ ต้องเปียกแน่นอนเลยดูเนี่ย นี่เรือน้องสกัดมาแล้วนะครับ
นั่งตรงไหนดีคุณพ่อ
นั่งหลังเลยนั่งหลังสุดเลย
นั่งหลังสุดเลยนะ
โอ
โอ้โห้ คุณพ่ออีกเรือเอียง
ดูสิ
ยังความน้ำหนักคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ
น้องสุกัส
เป็นไงสุกัสฮะสดชื่นไหมลูก
ตลกดีอ่ะดูเห็นนู่นด้วยคุณพ่อ
ว้าวชนเผ่ากินคน ว้ายมีชนเผ่ากินคนด้วย
ดูสิ
โอ้
โอ้ นี่น้องสุกัสนู่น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 
ย
น้องสุกัส
โอ้โหดูสิ
โอ้โห
โอ้
หนีแล้วคุณพ่อ
ย กลัวกลัวแล้วกลัวแล้ว
มาทางนี้แล้วค่ะนี่คือชนเผ่าเสือน้องสุกัสเสือ
ว้ายมีเสือด้วยมีเสือด้วย
นั่น
โอ้
นั่นลูก
ยเสือกำลังกัดคนป่าโอ้ยแบบ
เฮ้ย เกาะคุณแม่ไม่ห่านนะคุณพ่อ
หน้าเหวอแล้วนะ ดูหน้าเราคุณกัด อะไรอะลูก
กันเป็นไร กันเป็นไรลูก
ตกใจ
เอาดัก
โอ้ตรงนั้นมีเรือด้วยนะ
ดู
โอ้มีเรือไททานิกด้วยนะ
คุณพ่อเราขึ้นสนิมนะคะคุณพ่อดูต้นไม้สิมันคุมเราหมดเลยนะคะไม่ให้เราเห็น
น้อย สุกัสดูอะไรลูกโน่น
กัดมีลิง
เฮ้
โอ้ดูดิ
ย น้องสุกัสลิง
เต็มเลย
เฮ้ยมันจะกระโดดลงมาหาเราหรือเปล่าลูกไม่เอาสุกัสแม่กลัว ไม่เอาไม่เอาแม่กลัว ดูสิ นี่ลิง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 เฮ้ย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 สุกัสดูสิ
นะ
เฮ้ยสุกัส
เต็มเลยนะวะห้อยหัวเต็มเลยนะ
เฮ้ยกัดงู งูงูงู
มีงู โอ้ของจริงด้วยเนี่ยโอ้ยงูเหลือม
นี่ไงสุกัส นี่สุกัสงู
งูเหลือมของจริงโอ้ย น่ากลัวจังเลย
เฮ้ยเหมือนเราล่องป่าจริงๆเลยนะคะพี่ๆถ้าใครยังไม่มาลองมาดูนะคะ
ใช่ น่ากลัวมากนะฮะ
ใช่เพราะว่าสองข้างทางตื่นเต้นมากไม่รู้จะเจออะไรบ้างเลยนะคะเนี่ยคุณพ่อมีคนนอนกลางเต็นท์นะคุณพ่อ
โอ้มีกางเต็นท์ตรงนี้ด้วยนะ น้องสกายมานอนไหมลูกสักคืนหนึ่ง
<laughs> ดูหน้าก่อนค่ะคุณพ่อ
เหม่อมากครับ
<laughs> น้องสุกัสช้าง
โอ้ยนี่มีนกร้องด้วยอ่ะ
โอ้ได้ยินเสียงนกแล้วที่นี่ธรรมชาติมากเลยนะคะพี่ๆนี่ โอ้
โอ้ยมีเรือเพลงนะครับ
โอ้
โอ้ย
น้ำหนักคุณพ่อน้ำหนักคุณแม่หรือเปล่าเอียงมาทางนี้คุณพ่อ น้องสุกัสดูช้างสิน้องสุกัสช้าง
ว้ายมีช้างร้อง ไอ้ช้างร้อง
น้องสุกัสจำคุณแม่แน่เลยนะคะพ่อข้างหลัง
ช้างตัวใหญ่มากเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ช้างก่อนบ๊ายบายพี่ช้างบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ช้างบ๊ายบายน้องสุกัสมาเยี่ยมนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ช้างตัวนะบ๊ายบาย วันหลังน้องสกัดมาใหม่นะ
สุกัสมาใหม่นะคะในนกบินยังไงนกบินยังไง
ต้องเป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้ค่ะคุณพี่นกบินอย่างนี้นะคะ
โอ้เราเข้ามาตรงนี้เราจะถึงที่ไหนแล้วเนี่ย
คุณพ่อเราจะเข้าชนเผ่าอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อดูสิ
โอ้ยมีเสียงแบบ เหมือนมีชนเผ่าอยู่แถวนี้เลย
คือตีกอง น้องสุกัส
เอามาคัดเต้นแล้วเอ้าโอ้โจโจโจโอ้โอ้โอ้โห เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์นะ
เออ
อาเจคันว้ายน่ากลัวจังเลยดูสิ
โอ้ โห้
โอ ย ดูสิชนเผ่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยสุกัส อะไรเนี่ย
ผม
คุณพ่อคะเขาย่างหมูรอเราปะคะคุณพ่อ
กินอยู่นะ ว้ายดูลุงคนนี้ดิน่ากลัวมากเลยเนี่ยดูสิ
น้องสุกัสไม่มาเลยคุณพ่อเฮ้ยงู
ว้ายงูยักษ์
สุกัส
โอ้ยกัดเหมือเลยนะ
สุกัส
ว้ายงูยักษ์นะครับโอ้โหตัวใหญ่มาก
น้องสุกัสไม่กลัวแต่คุณแม่กลัวจริงๆนะคะคุณพ่อ
งูเขียวยักษ์นะ
เพราะว่างูเมื่อกี้ยังตามมองตามเราเลยนะคะคุณพ่อ
งูเขียวยักษ์ก็ใหญ่มากเลย
นี่น้ำตกคุณพ่อ
มีหมูป่ามาด้วย หมูป่า
น้องสุกัส
ตกใจหมดเลยนะ
คุณพ่อตกใจ
กลัวเฉยเลย
คุณพ่อตกใจนะคะพี่
น้องสกัดมีแรดด้วยเนี่ย
นี่น้องสุกัสมานอนก็จะเจอพี่แรดนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนนะคะนี่
แรดเขาไปทำอะไรเต็นท์น่ะฮะ
เขากำลังเล่นอยู่ค่ะคุณพ่อ
ไม่ไปเขย่าเต็นท์มีคนนอนอยู่นะ
อ๋อ แล้วเขากำลังโยกเยกเต็นท์ไหมคะน้องเขานอนไม่หลับนะคะในเต็นท์ โอ้ยนั่นลูกนั่น
นี่แรดเอาแตงโมติดข้างบนนะ
<laughs> พี่แรดหิวนะคะแต่ว่าเปิดไม่เป็นนะคะเราไปซักข้างนอก
โอ้คนนอนใหญ่เลยน้องกัดชอบไหมลูกฮะ
ยังงงอยู่ค่ะคุณพ่อยังเฮ้ย
เฮ้ยตกใจ ไปหมดเลย
คุณแม่ตก <laughs>
โอ้ นี่ที่อะไรเนี่ย
อะไรคะคุณพ่อ
คนกำลังโดนจับนะ
ไหนคุณพ่อ
หัวอยู่เนี่ย
นี่เอ้ยสุการแม่กลัว
ดูสิ
สุการดูสิคุณพ่อคะน้องสุการจะไม่มีแบบจะช่วยเหลือเลยนะคะ <laughs>
เฉยหมดเลย
ไม่ยุ่งค่ะไม่ใช่เรื่องของเราไม่ยุ่งนะคะคุณพ่อ
เฮ้ยดูสิเขาหันหัวได้ด้วยอ่ะ
นก พี่นกอะไรอะน้องสุการนกบินยังไงนกบินยังไงนกบินอย่างนี้นะคะคุณพี่
น้องอินซีครับน้องอินซีนะครับ
นกบินอย่างนี้นะคะพี่โอ้โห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 
กำลัง หันหัวได้ด้วยนะ
โอ้โหน้องสุการยีราฟ
มียีราฟด้วยน้องกัส
สุกัสดูสิยีราฟคอยาวมากเลยแล้วก็นั่งกันอยู่นะคะไม่รู้เจออะไรกันบ้างนะคะพี่ๆอ้าว
ยีราฟ เฮ้ย เฮ้ย
น้องสุกัส
อะไรเนี่ย
น้องกัสข้างบนเนี่ยสุกัสดูสิ
อ้าวไม่มีอะไรเหรอ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็
ไม่มีอะไรเหรอ
ตกว้าว
อ้าวมีน้ำไหลออกมาโอ
นะคะไม่เจ้อไม่โดนคุณแม่นะคะพี่ๆ
โอ้ นึกว่าน้องสุกัสจะได้
คุณแม่ตกใจค้างเลยนะคะ
น้องสุกัสจะได้อาบน้ำซะแล้ว
คุณพ่อนี่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เขาจำลองออกมาได้เหมือนจริงมากนะ
ใช่คุณแม่กลัวจริงคุณแม่ก็กลัวนะคะพี่ๆแล้วก็มีท่อนไม้ตกลงมาแล้วนะคะ
น่าตื่นเต้น ไว้ กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้ว กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้ว
น้องสุกัสกำลังมืดแล้วน้องสุกัสเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรกัน
สุกัสกิงค
มีคิงคอง
อง
ว้าวคิงคอง
จับมือคุณแม่แน่นเลยนะคะสุกัส
ว้ายคิงคองตัวใหญ่มากเลยเว้ยดูสิ เราเข้าไปในถ้ำแล้วครับตอนนี้
มืดจังมองไม่เห็นแล้ว
คุณพ่อคุณแม่กลัว
โอ้ย
น้อง
ทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ
คุณแม่กอดน้องสุกัสแน่เลยนะคะว่าคุณแม่กลัวนะคะคุณพ่อน้องสุกัสเขาทำอะไรกันคะ
เหมืองหินเหมืองหินมีคนมาทำอะไรตรงนี้นะ
โอ้ยไม้จะหักใส่เราไหมคะคุณพ่อ
ไม้จะหักไม้จะหักไม้จะหักแล้วโอ้ย ตื่นเต้นมากเลยครับ
โหจริงๆระทึกมากเลยนะคะคุณพ่อ เราไปจนภัยในป่าเลยอ่ะ นี่เขามาขนแร่เลยนะคะคุณพ่อ
ข้างบนมีอุโมงค์ด้วยนี่ไง
โอ้น้องสุกัส
มีส่งของด้วย
แม่กลัวสุกัส
โอ้ข้างในมีอะไรด้วยเนี่ยสีสวยๆมากเลยเนี่ย
เป็นแร่หรือเปล่าคุณพ่อ่
ใช ดูสิสวยมากเลยทางออกสิ
น้องสุกัสเราต้องเปียกแน่ๆเลยดูสิ
เอ้ยไม่อยากโดนน้ำอ้าว
อ้าวน้ำไหลพอดีนะคะคุณพ่อ
ออกสิ
นี่นะคะโอ้โหเขายังชั่วนะคะพี่ๆแบบน่ากลัวมากคุณแม่หลับตาเลยนะคะเมื่อกี้
นี่เราออกมาแล้วนะครับ
ว้าวเราเจอช้างเผือกเลยคุณพ่อ
ช้างเผือกครับเป็นไงเขาไม่มีอะไรโผล่มานะ
โอ้ยมีแล้วล่ะคุณพ่อลมเย็นๆแล้วค่ะตรงนี้ก็คือเหมือนเนี่ยมีนกอย่างนี้แสดงว่าเราออกจากป่าได้แล้วนะคะพี่ๆ เพราะว่านกต้อนรับเรานะคะ
มีกำแพงหน้าผาด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
ตอนนี้ใจน้องสุกัสเต้นดุดๆๆเลยคุณพ่อ เต้นรัวมาก
ที่นิ่งๆนี่คือกลัวนะ
ใช่ใจนี่คือเต้นแต่คุณแม่กอดไว้ก่อนนะคะคุณพี่ๆ
เอา เข้าถ้ำอีกแล้วครับเข้าถ้ำอีกแล้ว
เพราะถ้ามีแล้วน้องสุกัส
เอา
อ้าวน้องสุกัส
เฮ้ ย มีหมีโผล่มา มีหมีโผล่มาโอ้ย ตกใจหมดเลยนะมีหมีโผล่มาโอ้ยฮิปโป
โอ้ยปอน้องสุกัสฮิปโป
โอ้โหฮิปโป
บ๊ายบายพี่ฮิปโปบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว้าตรงนี้มีจระเข้
น้องสุกัส ตาที่น้องสุกัส
มีจระเข้ด้วยโอ้ยโอ้ย ดูนี่มีคนกำลังจะตกเนี่ยจระเข้จะกินแล้วเนี่ย
คุณพ่อไปช่วยแล้ว น้องสุกัสไปช่วยแล้วน้องสุกัส
เราจะบอกไม่ช่วยเอาตัวรอดก่อนตอนนี้
เราต้องหนีก่อนนะคะพี่ๆเราต้องเอาตัวเองรอดก่อนนะคะตอนนี้
ดู ใหญ่มากเลยจระเข้ ลุงเขาจะตกน้ำนะน้องสุกัส
จระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ
ใครจะเป็นอะไรช่างน้องสุกัสไม่สนใจนะ
<laughs>
นั่งเฉยเลยนะ
คือฉันรอดค่ะฉันนั่งเรือฉันรอดนะคะพี่
ว้าวมีเต่ายักษ์ด้วย
สุกัสเต่า เต่าเต่าเต่า พี่เต่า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 
เต่างอย เต่างอย
คุณพ่อเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าในป่าแบบ มีอะไรน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยมีคนป่าด้วยอ่ะ
คุณพ่อเขาจะเป่าใส่เราหรือเปล่าคุณพ่อ
เต่ากำลังพ่นน้ำนะพ่นยาพิษ
กัด
เดี๋ยวพ่อหลบก่อน
กัดเรากัดกัด
ว้าวมีลิงมีลิง
ว้าว
โอ้
กัด
ยคนป่าพ่นน้ำใส่พ่อนะ หน้าเรากัด โอ้มีเสือ
ใช่เหรอคุณพ่อ
เนี่ย
นั่นแน่โฟกัสสิงโต
ว้าวมีสิงโตด้วยเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยทั้งหลายตัว
สิงโตตัวผู้นะคะพี่มีขน
มีพ่อแม่ลูกด้วยนะเห็นป่ะตัวเมียตัวผู้
กัดนกนกไก่ไก่ ดูนกนกนก ว้าย
ในป่ามีปลาฉลามเฉยเลย
<laughs>
นะ
เขาเพาะพันธุ์นะคะพี่ชาวเขาเพาะพันธุ์นะคะ
ปลาเมซอนแต่มีปลาฉลามนะ
เพาะพันธุ์ค่ะคุณพ่อ
เราก็จะถึงทางออกแล้วเย
ออกแล้วนะคะโดยมีน้ำตกสวยงามมากเลย
เรารอดแล้วน้องสุกัสเรารอดแล้ว
เย้
เย้รอดแล้วรอดแล้ว
ตบมือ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 
ตบมือแล้วมีน้ำตกด้วยเนี่ยเห็นเปล่า เรารอดแล้วนะครับตอนนี้
เราจะขึ้นหอกขึ้นเรือกันนะคะคุณพ่อ
ก็จะไปดู
นี่นะคะน้องสุกัสกำลังถ่ายรูปกับพี่อยู่นะพี่มาจากไหนคะเนี่ย สัมภาษณ์โอ้จากขอนแก่นเลยนี่แฟนคลับจากพี่จากขอนแก่นเลยนะคะชอบน้องสุกัสคลิปไหนคะ
คลิปไหนลูก
พี่ดูตลอดเลย
เป็นไง
นั่นโอ้โหโอ้โหเขย่า
เจอกับพี่เขาเป็นไงบ้าง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามน้องนะคะ
การผจญภัยของซูกัสที่ซาฟารีเวิลด์ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ใน EP หน้าซูกัสจะไปเล่นกับปลาโลมา แล้วก็พี่ลิงอุรังอุตัง มาดูกันว่าซูกัสจะตกใจหรือว่าจะสนุกขนาดไหน รอติดตามชมได้ใน EP หน้า